สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับช่อง YouTube แม่มดพยากรณ์ค่ะ คิวนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีมังกร ดวงชะตาของท่านในช่วงเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ท่านใดผูกลัคนาแล้วเป็นชาวลัคนามังกร รับฟังคลิปนี้ได้ค่ะ ท่านใดที่ยังไม่เคยผูกลัคนา หรือไม่ทราบเวลาเกิดที่ชัดเจนสามารถดูตามราศีได้ การพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวม หากมีสิ่งใดตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ค่ะชาวลัคนาราศีมังกร ดาวประจำตัวตนของท่านคือตำแหน่งดาวพระเสาร์ค่ะ และดาวพระเสาร์นะคะยังคงมีการโคจรเดินเสิร์ชมาตั้งแต่ช่วง สิบแปด มกราคม ไปจนถึง ยี่สิบเจ็ด เมษายนค่ะ สถิตอยู่ในภพการเงินนะคะ ก็เรียกว่าตัวตนมาอยู่ในภพนี้เจ้าชะตาจะมีศักยภาพได้ดีในเรื่องของการทำรายได้นะคะ และเรียกว่าดาวเสาร์ได้ตำแหน่งเกษตรเรือนสอง เพราะนั้นจุดนี้นะคะอาจมีเรื่องของโชคลาภทางด้านการเงินเข้ามา โดยเฉพาะช่วงต้นเดือนค่ะ หนึ่งถึงสิบเอ็ด เพราะกุมร่วมกับดาวพระพุธนะคะ ดาวคู่นี้เรียกว่าเป็นดาวคู่สมพลค่ะ อยู่ในภพการเงินของท่าน ดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนอริ อริกดุมภะนะคะ บางครั้งมีโชคลาภเข้ามาในเรื่องของเบี้ยส่วนต่าง ในเรื่องของเงินประกันต่างๆนะคะ หรือบางครั้งอาจจะได้เงินที่เป็นเงินตกเบิก เงินค้างเก่า เงินหนี้สินเก่าเข้ามานะคะ ในรอบระยะเวลาตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบเอ็ด ค่ะ และพุธก็เป็นเจ้าเรือนสุภะ เพราะฉะนั้นมีคนสนับสนุนในเรื่องของการเงินมีคนให้เงินมาลงทุนหรือบางครั้งค่ะ อาจจะเป็นการทำโปรเจกต์ต่างๆ การทำงานต่างๆ ได้รับการสนับสนุนเรื่องของการเงิน บางคนจุดนี้ถ้ามีเรื่องของการเดือดร้อนทางด้านการเงิน จะมีคนเข้ามาให้พึ่งพานะคะ จะมีคนที่คอยช่วยเหลือเจ้าชะตานั่นเองค่ะ และเรียกได้ว่าคำพูดของท่านรอบระยะเวลานี้ทำเงินทำทองได้อย่างดีค่ะ เราจะเห็นได้ว่าดาวหลายดวงมาสถิตอยู่ในภพสหัชชะ ซึ่งหมายถึงสัญญาเอกสารการสื่อสาร หมายถึงกลุ่มสังคมต่างๆนะคะ สามารถมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องการทำรายได้ของตัวท่านนั่นเองค่ะ ดาวพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของท่าน และราหูมาอยู่ในภพที่สาม ภพสหัชชะ ก็เรียกว่าการเงินมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับเรื่องการ connection การสื่อสารต่างๆนะคะ รวมถึงพฤหัสก็มาอยู่ในภพปุตตะ บ่งบอกความสัมพันธ์ในทิศทางที่มักจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ บางคนจุดนี้เกิดงานใหม่ เกิดงานเสริมงานที่เกี่ยวกับการลงทุนระยะสั้นต่างๆ เกิดขึ้นมาค่ะ หรือบางคนมองเห็นลู่ทางช่องทาง เพื่อนฝูงนำพาในเรื่องของการงาน ในเรื่องของสังคม ในเรื่องของระดับชีวิตที่ดีขึ้นมาให้กับตัวท่านในช่วงที่ดาวราหูโยกหน้าลัคนาแบบนี้นะคะ และดาวพระศุกร์นะคะ ก็กุมร่วมในภพสหัชชะ ศุกร์สามปทุมเกณฑ์ มีเสน่ห์ทางด้านคำพูด มีเสน่ห์กับเด็ก หรืออาจจะมีเด็กมาชอบ บางคนได้ไปอยู่ในสังคมที่มีกลุ่มของเด็กเยอะๆนะคะ เป็นกลุ่มของการทำงานก็ได้ เพราะดาวศุกร์เป็นทั้งเจ้าเรือนปุตตะ เจ้าเรือนการงานของท่าน เมื่อมาอยู่ในภพสหัชชะ มีการเดินทางระยะใกล้บ่อยๆ รอบระยะเวลานี้ หรือมีคนเดินทางมาหาท่านบ่อยๆ ดาวศุกร์สลับเรือนกับดาวพฤหัสได้ตำแหน่งอนุเกษตร และศุกร์เป็นมหาอุด เพราะฉะนั้นทักษะทางด้านการสื่อสารของท่านจึงเป็นเลิศในช่วงรอบระยะเวลานี้เรียกได้ว่าค่อนข้างมีเสน่ห์กับคนที่ได้พบเจอตัวท่านนั่นเองค่ะ และการงานของท่านในรอบระยะเวลานี้ก็เรียกได้ว่าได้จับงานใหญ่ มีโปรเจกต์ใหญ่เข้ามา มีเด็กเข้ามาร่วมหุ้นร่วมลงทุน หรือบางคนค่ะ มีเพื่อนฝูงชักจูงในเรื่องของการลงทุนต่างๆ เกิดขึ้นได้ มีเรื่องของการเงินเข้ามาเป็นอย่างดีนะคะ ถือว่าเป็นเงินก้อนใหญ่ในช่วงรอบระยะเวลานี้นั่นเองค่ะใครที่อาจจะมีเรื่องของการเล่นหุ้นต่างๆ หรือว่าซื้อพันธบัตรต่างๆ มีเกณฑ์ได้โชคลาภเข้ามาด้วยในช่วงรอบระยะเวลานี้นะคะ มีการปรับตัวเองไปสู่ระดับสังคมที่ดีขึ้น ที่ทำให้ท่านได้มองเห็นช่องทางการทำรายได้ การหารายได้นะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการได้เดินทางไปเรียนรู้ไปศึกษานวัตกรรมต่างๆ ที่ท่านชอบนะคะ มีความเป็นตัวของตัวเองได้ดี เพราะตัวท่านนะคะ จุดนี้ท่านจะคิดในเรื่องของการหารายได้ได้แบบโดดเด่นนั่นเองค่ะ และดาวอาทิตย์ก็กุมร่วมด้วยนะคะ ก็เรียกว่าอาทิตย์อุจจาวิราช เพราะฉะนั้นตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบสี่ อาทิตย์ที่อยู่ในเรือนสหัชชะมีเพื่อนดี มีเพื่อนส่งเสริม ดาวอาทิตย์เป็นดาวมรณะ เพราะฉะนั้นมรณะจุดนี้ก็อาจจะมีการเดินทางทั้งใกล้ทั้งไกล มีเพื่อนเก่าเดินทางมาหานะคะ หรือบางครั้งค่ะอาจจะมีเพื่อนในโซเชียลออนไลน์นะคะ ถือว่าเป็นจุดที่จะส่งเสริมเจ้าชะตาได้เป็นอย่างดีค่ะพอวันที่ สิบเอ็ด เมษายน พระพุธยกมา พุธมาเจอราหู เกิดเป็นดาวคู่ศัตรูในภพสหัชชะ ก็อาจจะต้องระมัดระวังนะคะ เรื่องของคำพูดการสื่อสาร การเซ็นลายเซ็น การเซ็นเอกสารสัญญาต่างๆ หรือคำพูดของท่านอาจจะสร้างความเดือดเนื้อร้อนใจให้กับตัวท่านในภายหลังได้ เพราะพุธก็เป็นเจ้าเรือนอรินะคะ เมื่อเกิดเป็นคู่ศัตรูพูดแบบไม่คิด หรือมีคนประสงค์ไม่ดีกับท่าน มีคนพูดถึงไม่ดีกับท่าน แต่ดาวพุธค่อนข้างอ่อนกำลังค่ะเรียกว่าได้ตำแหน่งประตำแหน่งนิด เพราะฉะนั้นจุดนี้ก็ถือว่าทำอะไรตัวท่านไม่ได้มากนักนะคะ มีคนที่คอยส่งเสริมตัวท่านอยู่ แล้วก็ต้องระมัดระวังจุดที่อาจจะทำให้เจ้านายไม่ชอบใจในเรื่องคำพูดของตัวท่าน เพราะมองว่ารอบระยะเวลานี้ท่านอาจจะค่อนข้างเห็นถึงผลประโยชน์ส่วนตัวเป็นใหญ่นะคะ อาจจะทำให้บางครั้งลืมนึกถึงความสัมพันธ์ส่วนบุคคลไป เหตุการณ์เหล่านี้อาจจะเกิดขึ้นได้สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรค่ะ ส่วนดาวพฤหัสนะคะที่สลับบ้านกับดาวพระศุกร์ค่ะ อยู่ในภพปุตตะ สหัชชะปุตตะ การสื่อสารสังคมกับคนหมู่มากนะคะ การสื่อสารสังคมของท่านกับกลุ่มบริวาร กับกลุ่มลูกน้อง หรือคนที่อายุน้อยกว่า มีความเป็นตัวของตัวเองได้ดีค่ะ และดาวพฤหัสก็เป็นเจ้าเรือนวินาศนะคะ จุดนี้ได้กำลังที่เรียกว่าจุลจักรวินาศปุตตะ บางคนนะคะ มีการได้เปลี่ยนกลุ่มแวดล้อมสังคม ลูกน้องคนเก่าไป ลูกน้องคนใหม่มานะคะ มีการรับคนเก่าเข้ามา หรือว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนระบบการทำงานเกิดขึ้นนะคะ ภพปุตตะหมายถึงสิ่งที่เกิดขึ้นใหม่ เรื่องใหม่ กลุ่มสังคมใหม่ๆ ที่จะได้เรียนรู้และเจ้าชะตาก็รู้สึกชอบพอรู้สึกมีความเป็นตัวของตัวเอง หรือสังคมที่ท่านได้เข้าไปอยู่นั้น ส่งเสริมในเรื่องรายได้นะคะ บางครั้งค่ะ โอกาสฟลุกๆ โอกาสดีๆ จุดนี้ได้มีจุดของการเริ่มต้นการลงทุนต่างๆ แล้วมีช่องทางรายได้แปลกใหม่เข้ามานั่นเองค่ะ ส่วนดาวอังคารเป็นนิจในภพปัตตนิ ปัตตนิหมายถึงคู่ค้าคู่สัญญา คู่พันธสัญญา คู่ธุรกรรม ศัตรูเปิดเผยก็ได้ หรืออาจจะหมายถึงลูกค้าก็ได้ เล็งมายังตัวได้ตำแหน่งนิจนะคะ เพราะนั้นช่วงรอบระยะเวลานี้ค่ะ อาจได้พบเจอกับลูกค้าที่เรื่องมาก ลูกค้าที่อาจจะมีศักยภาพกำลังในการซื้อน้อย แต่จุดนี้ต้องพูดเสริมกันนะคะ เพราะว่ามีกำลังทางด้านดีสำหรับดาวอังคารในจุดนี้ ดาวอังคารเป็นดาวธาตุลมมาอยู่ในราศีแม่ธาตุน้ำ เพราะนั้นจะให้คุณกับตัวท่าน ถ้าท่านใช้ความขยันนะคะ ก็เรียกว่าถ้าสมมติมีเรื่องของการทำงานต่างๆ คู่ค้าคู่พันธสัญญา ด้อยกำลังเป็นนิดแบบนี้ก็อาจจะต้องเพิ่มกำลังอำนาจต่างๆ หรือว่าอาจจะเพิ่มในเรื่องของกลุ่มลูกค้าใหม่ๆ เข้ามาลักษณะแบบนี้ค่ะ และดาวอังคารก็เป็นดาวลาภะของท่าน ได้กำไรเข้ามาเล็กน้อยได้บ่อยๆ กลุ่มลูกค้าเป็นกลุ่มลูกค้าตลาดล่างก็ได้นะคะ จุดนี้ค่ะ ก็อาจจะทำให้เจ้าชะตานั้นได้รับในเรื่องของการที่จะมีกลุ่มลูกค้าประมาณแบบนี้เข้ามา ก็ขยันเพิ่มขยายตลาดเพิ่มไปค่ะจุดนี้อังคารมีดาวพฤหัสโยกหลังอยู่ ถือว่าเป็นดาวคู่สมพล เพราะฉะนั้นกลุ่มตลาดใหม่ๆ กลุ่มตลาดที่เป็นเด็ก กลุ่มตลาดที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีนวัตกรรมต่างๆ เพราะพฤหัสก็ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์แสดงว่าการสื่อสารคำพูดบางครั้งอาจจะมีความเสี่ยงของการผิดพลาดบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่ก็เชื่อว่ารอบระยะเวลานี้กลุ่มตลาดใหม่ๆจะทำให้ตัวท่านได้มีเงินมีทองเข้ามาเป็นกอบเป็นกำสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ หรือสำหรับคนที่ทำงานเป็นลูกจ้าง ทำงานในหน่วยงานรัฐวิสาหกิจเป็นข้าราชการต่างๆ ก็อาจจะต้องอดทนกับภาวะอารมณ์ของลูกค้า ภาวะอารมณ์ของคนที่เข้ามาใช้บริการที่อาจจะมีเรื่องของความงุ่นง่านหงุดหงิดให้กับตัวท่านเกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ ก็พยายามควบคุมสติอารมณ์ตัวเองให้ดี เพราะว่ารอบระยะเวลานี้ท่านมีเกณฑ์ในเรื่องของการทำรายได้ได้ดีค่ะ หากไปโฟกัสจุดอื่นมากนัก อาจจะเสียส่วนของรายได้ส่วนนี้ไปก็ได้ค่ะ ส่วนดาวพระเกตนะคะอยู่ในภพมรณะของท่าน มรณะคือเปลี่ยนแปลงขยับขยายปรับปรุงนะคะ หรือเกี่ยวกับการต่างประเทศสายสุขภาพต่างๆ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ส่งผลในเรื่องของการเงินของท่าน เพราะดาวพระเกตเล็งมายังตัวท่านนะคะ ก็ถือว่าส่งเสริมในเรื่องของศักยภาพในการหารายได้ ส่งเสริมในเรื่องของโชคลาภต่างๆ และกระตุ้นให้ตัวท่านได้พบเจอกับเรื่องของสิ่งแปลกใหม่ในช่วงรอบระยะเวลานี้ในเรื่องช่องทางการทำรายได้นั่นเองค่ะก็สรุปง่ายๆเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร เดือนนี้เป็นเดือนที่ต้องเรียนรู้ แล้วก็ต้องฝ่าฟัน แล้วก็เป็นช่วงที่มีงานต้องวิ่งเข้าชน วิ่งเข้าหานะคะ มีงานรอท่านอยู่ มีโปรเจกต์รออยู่ ระดับสังคมจะทำให้ท่านได้เรียนรู้ แล้วก็เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตไป ให้เกิดรูปแบบที่มีความสมบูรณ์มากขึ้นค่ะ สำหรับเรื่องของคู่ครองคนรัก ดาวเจ้าเรือนปัตตนิท่านคือดาวพระจันทร์แต่ดาวจันทร์โคจรสองวันครึ่งนะคะ แล้วจึงย้ายในแต่ละราศีถือว่าดาวพระจันทร์มีการโคจรเร็ว ในที่นี้ดิฉันจึงขอใช้ตำแหน่งดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวคู่ธาตุดินในการพยากรณ์แทนค่ะ พฤหัสยังคงอยู่ในภพปุตตะ ความรักดีความรักสดใสความรักใหม่ๆ ความรักเกิดขึ้นได้ดี และทั้งนี้ทั้งนั้นท่านใดผูกลัคนาแล้วไปดูตำแหน่งดาวพระจันทร์เดิมดาวคู่เดิมของท่านลัคนาณวางตรียางได้ตำแหน่งเป็นอย่างไร อยู่จุดไหน มีดาวดวงใดร่วมส่งเสริมและในทักษะเป็นอย่างไร จะเห็นได้ชัดเจนว่ารอบระยะเวลานี้นะคะ คู่ครองของท่านไปอยู่ณที่ใด หากในปีนั้นหรือปีนี้นะคะ ดาวคู่ตกตำแหน่งสีก็เชื่อว่ามีเกณฑ์เจอคู่แท้ มีเกณฑ์แต่งงาน มีเกณฑ์เจอคู่บุญคู่บารมี โดยเฉพาะช่วงรอบนี้ค่ะ หากเป็นคู่ครองของท่านมีเกณฑ์ได้พบเจอคู่ที่เด็กกว่าหรือมีบุคลิกที่เป็นเด็ก หรือได้พบเจอคู่ที่มีความสดใส มีอะไรที่ทำให้แปลกตาแปลกใจ มีความแปลกใหม่ออกไปค่ะ แต่ทีนี้ดาวอังคารซึ่งอยู่ในภพของคู่ครองจุดนี้ได้ตำแหน่งนิดก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าจุดนี้ดาวอังคารอาจจะบ่งบอกว่าท่านอาจจะมีเกณฑ์ได้พบเจอคู่นะคะ ที่มีปัญหาสุขภาพ หรือคู่ที่อาจจะมีปัญหาในเรื่องของความไม่ค่อยเฉลียวฉลาด ไม่ค่อยขยันสักเท่าไหร่นัก เรียกว่าอาจจะด้อยศักยภาพในเรื่องของการทำงาน หรืออาจจะเป็นกลุ่มคนที่มีสถานะด้อยกว่าท่านลักษณะแบบนี้ค่ะสำหรับดาวอังคารซึ่งอยู่ในเรือนปัตตนิของท่านนั่นเองค่ะ ส่วนสถานะหัวใจรอบระยะเวลานี้เราใช้ดาวพระศุกร์ในการพยากรณ์นะคะ ศุกร์เป็นสามปทุมเกณฑ์มีเสน่ห์แน่นอนกับคนที่ได้พบเจอโดยเฉพาะกลุ่มของเด็กๆ โดยเฉพาะกลุ่มของการสังสรรค์ต่างๆที่จะได้พบเจอนะคะ หรือมีเกณฑ์ได้พบเจอคู่ได้พบเจอความรักจากเรื่องของการทำงานค่ะ อาจจะเกิดขึ้นได้สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ และดิฉันได้จัดทำนะคะคลิปดาวย้ายรายปีนะคะสำหรับดาวตรีเทพสามดวงพฤหัสพระเสาร์และพระราหูอย่าลืมตามไปฟังกันใน playlist นะคะจะได้ทราบว่าในปีนี้ท่านจะวางแผนอย่างไรในการบริหารจัดการช่วงดวงชะตาชีวิตของท่านนั่นเองค่ะ และท่านใดสนใจที่จะอัปเดตดวงชะตาล่วงหน้า สาม เดือนค่ะ กดเข้าหน้าช่องคลิกเข้าไปเลยนะคะ สมัครสมาชิก วี ไอ พี เดือนละ สองร้อย บาทเท่านั้น จะมีการอัปเดตดวงชะตาล่วงหน้าอย่างน้อย สาม เดือนค่ะ ท่านจะได้วางแผนในการใช้ชีวิตได้อย่างถูกต้อง สนใจผูกลัคนากันส่วนตัว คิว อาร์ Code ด้านล่าง สนใจเรียนโหราศาสตร์ไทย อยากมีความรู้ทางด้านโหราศาสตร์ไทย ทักมาหาดิฉันค่ะ มีการเรียนกันแบบกลุ่ม แล้วก็เรียนกันแบบส่วนตัวนะคะ ปรับพื้นฐานตามความเข้าใจของแต่ละบุคคลนะคะ เรียนแบบเข้าใจง่าย ทักกันมาได้ที่ คิว อาร์ Code ด้านล่าง เพียง เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ขอบคุณทุกท่านกันด้วย และขอให้เป็นอีกหนึ่งเดือน ที่คำพูดการสื่อสารการ connection ของท่านจะทำให้ได้รับในเรื่องของเงินทอง ในเรื่องของความสำเร็จเข้ามาสมดั่งใจค่ะ สวัสดีค่ะ